มาแล้วครับ ขบวน ตองห้านะครับ ได้ GEA สี่ห้าสองห้า นะครับทำขบวนมานะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านหัน สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ ตามหลัง เจ็ดห้า ไปเลยนะครับ ไปแล้วครับ ขบวน ห้าห้าห้า นะครับ ช่างเครื่องโบกมือทักทายนะครับ